ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
ปิดสวิตช์ตลาดน้ำดำเนินสะดวกเงียบสงบมากนี่แม่ค้าเขาโพสต์เองนะครับ แม่ค้าโพสต์เองนะฮะ ว่าตลาดน้ำดำเนินสะดวกเงียบมากนี่ปิดสวิตช์เลย นะครับ ก็คงจะเงียบจริงๆแหละเพราะว่าอะไรครับเพราะว่านักท่องเที่ยวจีนไม่มา พอนักท่องเที่ยวจีนไม่มาปุ๊บเนี่ยมันเงียบไปหมดทุกที่เลยอ่ะ เออ นะ เออ โอ้โหน่าสงสารจริงๆนะขนาดเป็นตลาดน้ำที่แบบ ยอดฮิตที่สุด ดังที่สุดในประเทศนะเนี่ยดำเนินเนี่ย นะยังเงียบเลยคิดเอาละกันนะผู้ชม สงสัยอุ้งอิงต้องไปนั่งเรือ <laughs> ตอนนี้อุ้งอิงก็ไปอยู่อังกฤษ ไม่รู้ไปพบกับ <coughs> พบกับไอ้ ยิ่งลักษณ์หรือเปล่า น่าจะไปให้กำลังใจกอดกันอยู่โอ้ยพี่ต้องชดใช้หมื่นล้านเลยเหรอคะเอาเงินหนูไหมคะ <laughs> จริงๆหมื่นล้านไม่ได้เยอะมากนะสำหรับตระกูลนี้ นะครับ เพราะมันมีหลายหมื่นล้าน เออก็ชดใช้มาสิจะได้จบๆ ใช่ไหม เอามาคนละสาม อ่าสามพันล้านก็ได้ยืมมายืมนี่อ่าพี่พี่ทักษิณหนูขอยืมหน่อยสักสามพันล้าน เออเอาเอาเอาของนี้นาง อ่าอุ้งอิงมาด้วยอีกสามพันเดี๋ยวหนูออกอีกสามพันก็คนละสามพันล้านก็เกือบหมื่นล้านแล้ว เดี๋ยวหนูออกสักสี่หมื่นล้านไอ้สี่พันล้าน เออก็ชดใช้มาก็จะได้กลับประเทศ นะแค่นั้นเอง นะครับ โอ้โห จะได้กลับมาเสื้อแดงก็จะได้อวยต่อ เสื้อแดงยังอวยอยู่ทุกวันนี้นะอุ้งอิงบริหารดีมากอุ้งอิงเก่งมากอุ้งอิงไปอังกฤษเก่งมากเลยอย่างเงี้ย ยังอวยอยู่นะ เนี่ยไม่แหกตาดูมั่งเลยว่าตลาดมันเงียบขนาดไหนเนี่ย เออ นะครับแต่ ไอ้ตลาดน้ำดำเนินนี่ขอพูดอย่างนะว่ามันมีพวกที่แบบ เอ่อชอบโกงราคาสินค้านักท่องเที่ยวอ่ะ นะ ชอบขายแพง ขายแพงเกินจริงนักท่องเที่ยวก็เลยเข็ดเนี่ยบางบางที นะครับแต่ ไอ้พวกที่แบบขายของฝากของที่ระลึกอะเวลานักท่องเที่ยวไปซื้ออะก็ชอบบวกราคาแพงๆนะ ก็เนี่ยแหละก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวนี่เขาไม่อยากมา หรือไปบวกราคาขี่เรือเงี้ยไปบวกราคาแพงๆเงี้ย เออ ก็เสียความรู้สึกกันนะฮะ แต่ละถามว่าร้านค้าดีๆที่มีมีมีก็ก็มีนะครับแต่ร้านค้าที่มันไม่ดีเนี่ยก็ก็มี นะ เออแต่อย่าว่าแต่อ่าละไอ้คนต่างชาติเลยอะ คนไทยก็โดนครับไปถึงก็มีแต่พวกราคาแพงเนี่ย เออ นะชาร์จราคาแพงชาร์จราคาเพิ่มอย่างเงี้ย บางทีก็ไม่อยากไปหรอกอืม นะ หัวหมอหัวหมอกันแต่ละคน นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวหนีหายหมด นี่แหละซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานเขาบอกไว้ นะ โอ้โหเงียบไปเลยท่านผู้ชมตลาด นะครับน่าสงสารนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ